สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับ 4 มกราคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลมีให้ติดตามกันมากมายนะครับ ทั้งในพรีเมียร์ลีก กัลโช่เซเรียอาโกปาเดลเรย์แล้วก็มีลีกอื่นๆอีกนะครับ พวกตุรกีกรีซอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้นะครับจะเน้นที่พวกลีกชั้นนำละกันนะครับ เน้นที่ทีมใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็ จัดมา 2 คู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะผมไปดูฟุตบอลถ้วยของสเปนก่อนนะครับ จะเป็นโกปาเดลเรย์ นะครับหยิบ มา 1 คู่นะครับ จะเป็นCF Intercity นะครับ จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับ Intercity นี่อยู่ในดิวิชั่น 3 นะครับ ก็จะเป็น พรีเมร่า RFEF นะครับ ก็วันนี้จะพบกับจ่าฝูงนะครับของลีกสูงสุดนะครับ อย่างบาร์เซโลนานะครับ แน่นอนว่าเรื่องของ คุณภาพทีมเนี่ย ชื่อชั้นเป็นรองชัดเจนนะครับ เพราะว่าอยู่ดิวิชั่นต่างกันค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ผลงานก็ถือว่าดูดีบ้างไม่ได้ดูดีบ้างนะสำหรับเจ้าถิ่นนะครับด้วยความที่เป็นรองเยอะชัดเจนก็วันนี้น่าจะใส่เต็มเหมือนกันแต่เพราะว่าได้โอกาสเจอทีมอย่างทั้งทีนะครับ แต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ย ก็ยังเหนือกว่าแต่ผมคิดว่าวันนี้ต่อให้จะมีการ rotation หมุนเวียนนักเตะนะครับใช้พวกตัวสำรองหรือว่าดาวรุ่งเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีกว่าชัดเจนนะครับเพราะว่าเด็กบาร์ซ่าตัวสำรองก็ถือว่าเก่งเก่งหลายคนเลยนะก็จัดทีมอีกชุดหนึ่งได้เหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าบาร์เซโลนาก็น่าจะมาตามนัดนะครับน่าจะเก็บชัยชนะได้แล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปแต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงหน่อยเพราะว่า ราคาเปิดมาแพงนะครับให้บาร์เซโลนาบุกไปต่อที่ 2.25 เลยนะครับจำเป็นต้องชนะด้วยสกอร์ 3-0 นะครับแต่ผมคิดว่าบาร์เซโลนาก็เป็นบอลที่ เป็นบอลระบบนะครับเล่นดีแล้วก็ผู้เล่นมีความหลากหลายนะครับมีมิติที่มากมาย เพราะว่าเกมนี้นะครับบาร์ซ่าชนะได้แล้วก็น่าจะชนะขาดได้เหมือนกันนะด้วยความที่พวกเขาชื่อชั้นดีกว่าชัดเจนนะครับก็ถึงแม้ราคาจะเปิดมาแพงแต่ว่าอย่างน้อยต้องต่อที่บาร์ซ่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูบิ๊กแมตช์ดีกว่านะครับก็จะไปดู อินเตอร์มิลานนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับนาโปลีนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจะสนุกนะครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยก็ ผลงาน ที่ผ่านๆมาก็ ดูดีนะครับนับจากทุกรายการแล้วเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมา7เกมติดเนี่ยแล้วก็ชนะไปถึง6เกมนะครับ ล่าสุดนะครับเกมล่าสุดของอินเตอร์ก็คืออุ่นเครื่องนะครับเจอซาซูโอโลมาแล้วก็ชนะไป 1-0 นะครับ ส่วนสถานการณ์ในลีกตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ5นะครับ30คะแนนจาก15เกม ตามหลังจ่าฝูงนาโปลีอยู่ 11 แต้ม นะครับ ส่วนนาโปลีอย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับผลงานก็ถือว่าร้อนแรงนะครับปีนี้ในลีก top form มากๆนะครับชนะติดต่อกันมา 11 เกมรวดนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผลงานดีจริงๆโดยเฉพาะเกมรุก จัดจ้านนะครับจัดจ้านนะครับแนวรุกปีนี้น่ากลัวนะครับทั้งโอซิมเฮน คาวาลัสเคเลียนะครับแล้วก็มีหลายๆคนเลยนะครับที่วางผลได้นะคือนาโปลีเนี่ยจะจัดหน้า3ตัวยังก็ตามแต่ว่ายิงได้เยอะเสมอเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมใหญ่นะก็แน่นอนว่าตัดสินกันที่เรื่องของความเด็ดขาดนะครับว่าใครที่มีความเฉียบคมแล้วก็มีความอันตรายมากกว่าก็น่าจะชนะไปนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันในแนวรุกเนี่ยโอเคแหละอินเตอร์ก็น่ากลัวนะกับการมีลูกากูมีเชโก้หรือไม่ก็เลาทาโร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเรื่องของความเด็ดขาดผมยังมองว่านาโปลีค่อนข้างจะมีจุดนี้ที่ดีกว่า นะครับเพราะว่าเกมนี้สู้กันได้สูสีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดจะตัดสินกันที่เรียกว่าใครเป็นผู้ชนะผมคิดว่า แนวรุกนาโปลีค่อนข้างจะเฉียบคมแล้วก็เด็ดขาดมากกว่านะครับ วันนี้ราคาเปิดมาให้อินเตอร์ต่อที่ 0.25 ผมยังมองว่านาโปลีภาษีดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้อย่างน้อยน่าจะมีแต้มไม่น่าแพ้นะครับ สรุปนะครับวันนี้2คู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งบาร์เซโลนาในโกปาเดลเรย์แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นนาโปลีในเกาโชเซเรียอานะครับอ่ะนี่ก็เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ